สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ เราจะมาดูดวงชะตาของราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นี้ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม และผู้ที่เกิดในวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ คลิปของแม่หมอเป็นแรนดอมด้วยทุกคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาตัวตนเนี่ยไปสัมพันธ์กับใครหรือหัวข้อเนี่ยไปสัมพันธ์กับใคร ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ การดูไพ่เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะใคร ต้องขอขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ ใครรู้สึกมีเรื่องไม่สบายใจอย่างไร แล้วอยากจะปรึกษาแม่หมอก็เข้ามาที่ YouTube เลยนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ ถ้าแม่หมอมีคำแนะนำที่ดีมีเวลาว่างแม่หมอจะตอบนะคะ แม่หมอเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือคนอยู่แล้วค่ะ ถามมาได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าฟังคลิปแล้วรู้สึกว่าตรงกับตัวเอง แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีทางออกอะมันหนักหนาสาหัสสากรรจ์มากก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ หรือว่าใครประสบความสำเร็จตามหน้าไพ่ที่บ่งบอกก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ จะได้ร่วมแสดงความยินดีด้วยเนาะ เพราะว่าหน้าไพ่ของแม่หมอเนี่ยเขามาเพื่อช่วยนะคะ เขามาสร้างบุญของเขา เขามาเพื่อช่วย ก็ให้แม่หมอเป็นสื่อผ่านให้ ก็ไม่มีปัญหาอะไร มา เรามาดูราศีพิจิกว่าตัวตนของคุณเดือนนี้เป็นยังไงแล้ว เรื่องราวในเดือนพฤษภาคมของคุณจะมีอะไรบ้างนะก็ให้ไพ่เนี่ยค่อยๆเล่าเรื่องของคุณเนาะ L 5 ดาบมาเลย ไปเจออะไรมา L 6 ดาบมาเลย <laughs> เดี๋ยวนะ ไพ่แต่ละใบ The Strength The Chariot Queen of Swords ตัวตนของคุณนะ คุณเป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่ ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ใจร้อน พร้อมที่จะปะฉะดาค่ะ เป็นคนที่หยิ่งทรนงในตัวเองเนาะ เป็นคนที่ใครๆก็รู้สึกว่าเกรงกลัวคุณ คุณมีอำนาจบารมีบางอย่างที่สามารถควบคุมผู้คนได้ โดยดวงชะตานี่เข้าใจว่าคุณน่าจะ ตัวคุณเองนะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก Import Export ที่เกี่ยวข้องกับ คนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะเป็นพวกนักวิศวะนักออกแบบนักสถาปัตย์ พวกทหารพวกตำรวจอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเข้าใจว่าคุณน่าจะกำลังมีการขัดแย้งกับใครสักคนหนึ่งที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกสูญเสีย ความเชื่อมั่นในตัวเองสูญเสีย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าสูญเสียความรู้สึกที่ดีๆอ่ะ ไพ่ใบนี้รู้สึกว่า โดนสภาวะทางด้านจิตใจค่อนข้างจะหนักแพ้แบบราบคาบแพ้แบบชนิดที่ว่า คุณไปทำอะไรเขาไม่ได้ทั้งที่คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ แต่ด้วยอำนาจที่เขาเหนือกว่าแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเจ็บใจ เจ็บใจ แพ้หมดรูปแล้วรู้สึกว่า ห่อเหี่ยวใจเนี่ยคุณอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะคนราศีพิจิกอาจจะมีการโยกย้ายบางคนอาจจะโยกย้ายไปถึงต่างประเทศเลยก็ได้ อาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลยค่ะ ไปแบบเงียบๆด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อดีกว่านะคะ Queen of Cup หนึ่งไม้เท้า The Magician การเริ่มต้นใหม่เหรอคะ9ถ้วย The Lover คุณกำลังตัดสินใจเลือก เรื่องของการงานเลือกเรื่องของถิ่นที่อยู่อาศัยนะ เข้าใจว่าตัวคุณเองเนี่ยสภาวะตอนนี้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย คุณเป็นคนที่มีความพร้อมนะในฐานะในวัยวุฒิในคุณวุฒิ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะ บางครั้งเนี่ย ชีวิตที่มันโดนเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่แบบทดสอบในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งที่สุดแล้วมันเมื่อเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยแบบทดสอบถ้ามันจบสิ้นเนี่ย ชีวิตคุณก็จะได้รับการพลิกผันครั้งใหม่เนาะได้รับการเริ่มต้นใหม่ ทีนี้น่าจะเข้าใจว่าเจ้าชะตากำลังอยู่ในภาวะที่มีการเลือกตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ มาดูต่อแล้วกัน น่าจะเกี่ยวกับงานเนาะแต่รู้สึกว่าไปทะเลาะอะไรกับใครมาสักคนแล้วรู้สึกเฟลอย่างมาก นะทำให้รู้สึกเซ็งอารมณ์3ถ้วย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนี่ดีดีเนาะเวลาไพ่พระขึ้นมาเหมือนกับว่าไพ่ใบนี้ สังเกตนะคะแทบจะตามไปทุกคลิปของแม่หมอเลยคือเขาจะปรากฏขึ้นมาหลังจากที่ดูว่าเจ้าชะตาที่ตามหน้าไพ่นี้กำลังมีเรื่องทุกข์เมื่องกังวลอะไรก็ตามเขาจะปรากฏมาเพื่อที่จะแนะนำแนวทางเพื่อที่จะช่วยคุณเพื่อที่จะคลี่คลายเคราะห์กรรมให้คุณเลยอะค่ะ ไพ่แม่หมอนี่น่ารักนะเขามาช่วยจริงๆ นี่ก้าวไม้เท้าคุณรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายอึดอัด แล้วคุณกำลังเลือกตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีวุฒิภาวะพร้อมคนที่เป็นอาจารย์คนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าแล้วใจดีแล้วก็มีวุฒิการศึกษามีวัยวุฒิคุณวุฒิที่สูงอะค่ะเขาน่าจะให้คำแนะนำที่ดีๆกับคุณได้เนาะลองไปปรึกษาเขาดูก็ได้นะคะหรือไม่ก็ไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะคุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญจริงๆ ครั้งสำคัญจริงๆนะคะมีการเดินทางโยกย้ายถิ่นฐานมีการเปลี่ยนงานหลังจากที่คุณเจอสภาวะที่รู้สึกว่ากดดันและเบื่อหน่ายเนาะ อันนี้การตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตคุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคแต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับชัยชนะนะคะ มันเป็นอุปสรรคที่อาจจะแลกมาด้วยความเจ็บปวดแลกมาด้วยสิ่งที่มันจะฝังจิตฝังใจคุณอะ แต่คุณจะก้าวข้ามมันได้นะคะ สี่ไม้เท้าเห็นไหมคะคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ องค์เขาจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณตัดสินใจที่อยากจะทำอยู่นะคะ เหมือนไพ่ชุดนี้ยังอยากจะเปิดอีกสัก5ใบเนาะ เขาบอกว่า มันถึงเวลาจุดตัดสินแล้วว่าคุณจะสิ้นสุดบ่วงกรรมทั้งหลายทั้งปวงนะคะท่านมาตัดสินให้แล้วว่าบุญที่คุณทำไว้เนี่ยมันจะเริ่มกลับเข้ามาหาคุณแล้วนะคะเคราะห์กรรมใดๆมันถึงวันพิพากษาเรียบร้อยแล้วค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาพิพากษาคุณแล้วอ่ะ พูดไม่ชัดทุกคลิปเลย <laughs> เขาพิพากษาคุณแล้วนะคะคุณจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนะคะ ไพ่ The Judgment เนี่ยคนที่จะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมได้ไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆอยู่สุขสบายแล้วคุณก็หลุดพ้นบ่วงกรรมนั่นไม่ใช่การหลุดพ้นบ่วงกรรมคำว่าหลุดพ้นบ่วงกรรมหมายความว่าคุณได้เจอกับเรื่องราวที่มันโหดร้ายเรื่องราวที่มันผ่านแบบทดสอบมาอย่างหนักหน่วงเรื่องราวที่มันเสียความรู้สึกอย่างมากมายเขาเรียกว่าเคราะห์กรรมหนักน่ะ ได้ในทุกๆเรื่องนั้นมาแล้วคุณได้พลิกชีวิตใหม่อะค่ะมาสู่ในทางที่ดีขึ้นอันเนี้ยค่ะเรียกว่า The Judgment คือการถูกพิพากษาให้หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมอย่างที่แม่หมอเคยพูดมาแล้วเนาะไม่จำไม่ได้ว่าคลิปไหนว่าตัวเนี้ยคุณเปรียบเสมือนว่าเวลาที่ถูกลงโทษกรรมในนรกภูมิอะ กว่าที่จะผ่านนรกแต่ละขุมได้นั่นน่ะคือเคราะห์กรรมที่จะต้องเจอ สุดท้ายแล้วถ้าคุณผ่านไปจนถึงขุมสุดท้ายแล้วหลุดพ้นจากนรกภูมิได้อะคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ขึ้นมาฟื้นชีวิตใหม่ สร้างชีวิตตัวเองใหม่ ลักษณะเดียวกันนะก็คือการหลุดจากขุมนรกนั่นแหละพูดง่ายๆแต่ก่อนหน้านั้นที่ในขุมนรกมันต้องมีความทุกข์ทรมาน มันต้องมีอุปสรรค มันต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายให้คุณเผชิญถูกไหมคะ แต่ในที่นี้มันก็เหมือนกับการตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ คุณจะถูกพิพากษาให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมนั้น ถ้าคุณทำดี คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนมีศีลธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะมอบสิ่งดีๆให้คุณ แน่นอนค่ะ คุณไม่ต้องห่วง แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกชุดหนึ่งดีกว่าว่าเขามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมบ้างไหมเนาะ ไพ่แม่หมอจะมีองค์สถิตอยู่2องค์นะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นองค์ที่เป็นผู้หญิงผมยาวสลวยสวย ไพ่ชุดนี้เป็นองค์ผู้ชายหล่อนะคะ เขาจะประจำหน้าไพ่ของเขาเพื่อที่จะมาช่วยและพร้อมด้วยบริวารของเขาอีกมากมายเนาะ มาร่วมกันทำบุญนะคะ ให้บุญ คนทั่วไปคงมองไม่เห็นหรอกเนาะ อันนี้เข้าใจค่ะ ต้องมีคนจิตสัมผัสสูงนะคะ ถึงจะเห็นได้ แต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นแม่หมอนะ ไพ่ประจำตัวเขาเองเขาจะรู้เองค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ มีใครอยู่ มีองค์อะไรอยู่ แล้วเขาควรจะใช้ไพ่ชุดไหน ควรจะสับไพ่กี่ครั้ง เขาจะรู้ของเขาเองนะคะ เวลาไปดูไพ่กับแม่หมอเนี่ย คุณจะเปิดเองหรือให้แม่หมอเปิดให้มีค่าเท่ากันค่ะ ความแม่นยำจะเท่ากันเลย ดังนั้นเวลาลูกค้าที่มาดูดวงกับแม่หมอ 3 คำถามเนี่ย แล้วแม่หมอเปิดไพ่ให้รับประกันได้ว่าตรงค่ะ <laughs> ต่อนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูดวง แล้วก็บอกว่าตรงมากแม่นมาก อย่างน้อยก็ได้แนะนำทางออกให้เนาะ ชีวิตว่าควรจะทำอย่างไร ต่อนะคะ ดูซิว่าไพ่ใบนี้อยากจะแนะนำอะไรต่อบ้าง The World นี่ The World เมื่อกี้ก็ The World ป่ะ ใช่ป่ะ King of Swords ลุยเลยค่ะ ตั้งต้นชีวิตใหม่เลย ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรทั้งนั้น ไปต่างถิ่นต่างแดนได้เลยค่ะ ถ้าอยู่ที่เดิมแล้วเคราะห์มันไม่หลุดก็ปล่อยค่ะ ปลดปล่อยที่เดิม ไปยังที่แห่งใหม่ บนโลกนี้มีสถานที่ให้ตั้งเยอะตั้งแยะที่เราจะไปได้นะคะ มันต้องมีสักที่แหละที่มันเป็นที่ที่เป็นของเรา ที่ที่เราอยู่แล้วเราดี ที่ที่เราอยู่แล้วเราไม่มีบ่วงกรรมหนัก ถูกไหมคะ ก็ไปที่ตรงนั้น ใช้จิตสัมผัสเองเลยค่ะว่าคุณอยากไปที่ตรงไหน ไปได้เลย อันนี้ ได้หลายโซนนะ ไอ้ทางโซนพวกเอเชียก็ได้นะ พวกเกาหลี พวกญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือไม่ก็โซนเกี่ยวกับพวกทางยุโรปก็ได้นะ เพราะไพ่ใบนี้มันบ่งบอกได้หลายโซนอะ ไปทางยุโรปก็ได้ หรือจะไปฝั่งแถบอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ก็ดูเชื้อโรคด้วยนะคะ แล้วก็ดูสภาวะน้ำท่วมด้วย ค่อยๆพิจารณานะคะ เห็นไหม คุณจะมีการตั้งต้นชีวิตใหม่ การออกเดินทางครั้งใหม่ของชีวิตค่ะ มาพร้อม The World นี่คุณไม่ต้องห่วงนะคะ มันจะเป็นการจบสิ้นเรื่องราว ที่ผ่านมาที่ไม่ดี แล้วก็เริ่มต้นฟื้นฟูในสิ่งที่ดี อย่างแบบว่าฉันรู้สึกปลอดโปร่ง รู้สึกปลดเปลื้องอ่ะ ฉันไม่ต้องเอาอะไรไปก็ได้ เอาแค่ตัวกับหัวใจไป ฉันก็ยังยินดี ฉันรู้สึกสุขใจมากกว่าประมาณนั้นเนาะ ความคลืมเครือในหัวจิตหัวใจ ความร้อนรุ่มในหัวจิตหัวใจที่ ยังมีอยู่นะคะ <coughs> ปลดปล่อยมันไปค่ะ <coughs> ถ้าพูดถึงความรัก ความรักคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ หรือไม่ก็สิ่งเก่าๆในอดีตมันจะย้อนกลับมาหาคุณ เพื่อนเก่า เจ้านายเก่า บริวารเก่า ลูกหลานเก่าๆ เขาอาจจะกลับเข้ามาหาคุณเนาะ มามอบความสุข มามอบมิตรภาพความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเวลาคุณจะคิดจะทำอะไรนะ ให้คุณใช้สติและอยู่นิ่งๆ คุณเป็นคนที่มีฌานในตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่มีวัยวุฒิ มีคุณวุฒิ มีประสบการณ์ชีวิตที่เยอะ เป็นคนที่สอนสั่งคนได้อะ ดังนั้นคุณสามารถที่จะ คิดพิจารณาเห็นไหม เขามีแค่โคมไฟหนึ่งดวง แล้วก็ค่อยๆคิด ถือไม้เท้าเป็นหนึ่งอัน เขาไม่ได้สนใจอะไรอะ แต่เขาสนใจเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของธรรมชาติ เรื่องของสัจธรรมที่เขาจะค้นพบได้เอง แล้วคู่นี้ ถ้าคู่นี้ขึ้นมานี่นะ แม่หมอบอกเลยว่า ถ้าคุณปฏิบัตินี่นะ บรรลุ โสดาบันได้สบายสบายเลยนะ คุณจะมีจิตวิญญาณ มีเซนส์ที่สูงอะคุณจะสามารถมองคนได้ คุณจะมีจิตสัมผัสที่แบบ ใครที่เข้ามาหาคุณอย่างไร คุณจะรู้สึกได้ รู้ล่วงหน้าได้ คือดูคนเป็น แล้วก็รู้ได้ว่าจิตวิญญาณตัวตนตัวเองเป็นใครอ่ะ แล้วควรจะทำอะไรด้วยนะ หน้าที่ตัวเองของคุณนะ คุณควรจะทำอะไรด้วย ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่ปฏิบัติที่เขาปฏิบัติได้เร็วนะ แล้วมักจะเป็นคนที่ มีองค์หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัว เป็นคนที่ไม่ธรรมดา อาจจะคล้ายๆกับแม่หมอนี่แหละเนาะ มีอะไรที่มัน อยู่ข้างในแล้วเราสามารถสัมผัสถึงผู้อื่นได้ ไม่ว่าใครจะคิดดีคิดไม่ดีกับตัวคุณ คุณสามารถที่จะสัมผัสได้นะ ถ้าคุณใช้จิตนิ่งๆในการสัมผัส เขาเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตน ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีได้ แต่ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณในเซนส์ของตัวเองนะคะ แล้วมันจะ ทำให้คาดการณ์ได้แม่นยำเวลาที่คุณจะใช้เซนส์ตัวเองในการคาดการณ์ตัดสินเกี่ยวกับการงานก็ดี การเงินก็ดี การเล่นหุ้นก็ดี มันจะมีประโยชน์ต่อตัวคุณ ถ้าเซนส์แรกคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่น่าไว้วางใจ มันไม่น่าลงทุน หรือว่าคนคนนี้ไม่น่าเชื่อถือ คนคนนี้เข้ามามันจิตมันไม่ดี ให้คุณเชื่อมั่นในเซนส์ความรู้สึกแรกนั้น 99.99% คือโอกาสที่ถูกต้องในเซนส์นั้น อย่าได้รู้สึกว่าเถียงกับเซนส์ตัวเองนะคะ ยิ่งคุณรู้สึกลังเลเมื่อไหร่เนี่ย เซนส์ของคุณมันจะลดลงไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในเซนส์ของคุณมากเท่าไหร่ เซนส์ของคุณจะมีพลังที่ แกร่งกล้ามากขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้ไปปฏิบัติเอาเองนะคะ แน่ เห็นไหม ไพ่พระมาอีกแล้ว โอ้ย จริงๆแล้วอยากให้ไปบวชนะเนี่ย <laughs> ไปบวชชีบวชพระ นี่ถ้าบวชนี่ปะตะตะทะ ไปทางธรรมได้สบายเลยอ่ะ เป็นผู้แบบว่าอะไรพระสันตะปาปาเหรอ ได้ถึงประมาณนั้นเลยนะ <laughs> แบบว่าเป็นเจ้าคณะเจ้าอาวาสที่แบบว่ามีชื่อเสียงอ่ะ สามารถที่จะสอนสั่งคนได้แบบว่า ได้เยอะอ่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้สนใจจะมาทางธรรมนะคะ คุณก็เป็นหมอดูได้นะ โอ้ ถ้าคุณเป็นหมอดูนี่จิตคุณไปเร็วนะคะ คุณสามารถหยั่งรู้ถึงคนได้สบายๆเลยนะ คุณอาจจะสามารถหยั่งรู้ถึงอดีตชาติของตัวเองได้สบายๆด้วย ถ้าคุณจะมองคนได้แบบแป๊บเดียวก็รู้เลยอ่ะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองคุณนะคะ เขาโอ้โห เขาอยากจะนำทางคุณมาทางธรรมเหมือนกันเนาะ สำหรับใครบางคนที่อยากมาทางธรรมหรือว่าอยากจะศึกษาศาสตร์หมอดูนะคะ คุณมาได้เลยนะ แต่ต้องอยู่ในศีลในธรรมนะคะ อย่าให้กิเลสเนี่ยมันครอบงำจิตใจนะ เพราะว่าคนที่ปฏิบัติได้ฌานเนี่ยมักจะมีความสามารถที่จะหาเงินได้หลากหลายนะ แต่ถ้าเอาความสามารถไปหลอกลวงผู้อื่น เพื่อหวังลาภยศเกียรติยศชื่อเสียงหรือว่าไปช่วยเหลือผู้อื่นให้ก่อกรรมในทางที่ไม่ดีเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นเนี่ย กรรมมันจะเข้าหาคุณกิเลสมันจะเข้าหาคุณแทนนะคะ มันคงไม่ใช่สิ่งที่ดี ถ้ามีความสามารถที่เหนือชั้นกว่ามนุษย์ทั่วไปจงใช้ความสามารถนั้น จิตวิญญาณนั้นในการช่วยเหลือผู้คนนะคะ แล้วมันจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวคุณเองเนาะ เห็นไหมคะ โอ้ The Lover ตัวนี้ ค่อนข้างจะดีนะ ความรักในอดีตคนเก่าๆในอดีตอาจจะกลับเข้ามาย้อนหาคุณเป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ เป็นความรักที่ได้ใจกัน แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ อาจจะเป็นความรักที่ไม่เปิดเผย เหมือนกับว่าเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ กว่าที่ความรักนั้นจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมแล้วมาพบกันอีกครั้งเพื่อสานสัมพันธ์รักให้มันแนบแน่น ให้มันอยู่ด้วยกันได้อะค่ะ มันต้องผ่านความรักที่แบบ ไม่ชัดเจนมาก่อนเนาะ ต่ออีกสักหน่อยเนาะ สรุปว่าตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คุณมีการโยกย้ายถิ่นฐาน มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ มีการหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมเดิมแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็จะมีคนเก่าๆกลับเข้าในชีวิตคุณนะคะ ความรักให้ระวังรักที่เป็นรักซ้อน รักที่เป็นเผื่อเลือกนะคะ รักที่อาจจะมากับการความไม่จริงใจค่ะ ดูให้ดีๆ Page of Cups Queen of Pentacles การเงินก็ยังดีนะคะ สามเหรียญเห็นปะ ยังไงยังเรื่องของการเงิน วนอยู่อย่างเงี้ย เอ้ย จำไพ่เมื่อสักครู่นี้ได้ไหมคะ มันก็กลับมาอยู่ชุดนี้เหมือนเดิมเนาะ หมายความว่าการเงินคุณต้องระมัดระวังนะคะ หากจะเล่นหุ้นเล่นอะไรเนี่ย ไพ่ใบนี้มันนอกจากคำว่าเกิดแบบฉับพลันแล้วนะ ก็มันอาจจะหมายถึงภัยพิบัติ อะไรก็ตามที่เราควบคุมมันไม่ได้อะ แล้วมันเกิดขึ้นแบบฉับพลันนะคะ แล้วมันทำให้คุณต้องสูญเสียเงินไปอะ แต่ที่สุดแล้วมันก็จะจบสิ้นได้นะคะ มันจะจบสิ้น มันจะผ่านพ้นจำไว้ว่าสิ่งที่เกิดมันเป็นเคราะห์กรรมของคุณที่คุณจะต้องจ่ายเงินเพื่อสะเดาะเคราะห์กรรมให้ตัวคุณเอง แค่สภาวะร่างกายของคุณจิตใจคุณปลอดภัย ด้วยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นก็เพียงพอแล้ว ถ้าร่างกายจิตใจเรายังแข็งแรงนะ เงินทองที่เสียไปเราสามารถที่จะ หาใหม่ได้ใช่ไหมคะ เนาะ แล้วยังไงยังไงเนี่ย การเงินของคุณ คุณก็ยังมีหลักทรัพย์ที่มั่นคงอยู่อะค่ะ คุณไม่ต้องไปห่วง ไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรนะคะ คุณยังมีหลักทรัพย์ของตัวเองอยู่ ยังสามารถที่จะเอาหลักทรัพย์นั้นมาแปรรูปมาหมุนเวียนได้อยู่ค่ะ นี่ <laughs> มาที่ Wheel of Fortune อีก ไพ่ก็จะวนๆอยู่อย่างนี้เนาะ เขาบอกว่ามันเป็นวัฏจักร มันเป็นวัฏจักรกงกรรมกงเวียนน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นกรรม กรรมในอดีตที่คุณจะต้องชดใช้ ที่คุณจะต้องชดใช้เท่านั้นเอง แต่กรรมนั้นมันไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณไงคะ คุณไม่ได้บาดเจ็บ ไม่ได้เป็นอะไร นะ คุณแค่สูญเสียเงินน่ะ ให้รู้สึกเจ็บใจอะ ถูกโกงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วกงล้อมันก็จะหมุนผ่านไปไง สิ่งที่ไม่ดีมันก็จะหมุนผ่านไป แล้วมันก็จะหมุนผ่านสิ่งที่ดีเข้ามาแทนนะคะ ตัวนี้คือกงล้อตัวนี้คือ กงกรรมกงเกวียนเนาะ วัฏจักรของชีวิต รวมถึงอาจจะหมายถึงโชคลาภที่กำลังจะเข้ามาเยือนคุณ หลังจากที่คุณหลุดพ้นจากกรรมตรงนี้แล้วนะคะ จากการสะเดาะเคราะห์กรรมตรงนี้แล้ว คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในชีวิตนะคะ คือหมายความว่าถ้าคุณไปเริ่มต้นที่ใหม่ถิ่นฐานใหม่ยังไงเนี่ย คุณต้องใช้พลังในตัวเองอย่างมากเลย แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ มีกิจการเป็นผู้บริหารก็ดีเนี่ย คุณ อย่ารวบงานเก็บงานไว้ทำคนเดียวจนรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะ ให้คุณกระจายงานไปให้ผู้อื่นบ้างนะคะ ให้เขาแบ่งเบาภาระคุณบ้าง คุณจะได้ไม่เหน็ดเหนื่อยมาก จะดูต่ออีกสัก5ใบไหมคะ อยากได้บัตรใบสรุปอะค่ะ เดี๋ยวเอาอีกสักกองหนึ่งเนาะ ไพ่เขายังอยากเปิดต่อ แม่หมอก็จะเปิดต่อนะคะ เอาเป็นว่าแล้วสรุปประมวลผลดีกว่า เดือนพฤษภาจะยังไงเนาะ บรรยายก็มาตั้งเยอะ ลักษณะสองไพ่ก็ออกมาคล้ายๆกันนะคะ ใครฟังไม่ทันรู้สึกไม่แน่ใจย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะคะ การที่คุณอย่าผูกมัดตัวเองนะคะ อย่าเอาตัวเองไปจองจำ เขาเรียกว่าอย่าจองจำตัวเอง อย่ากุมขังตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระค่ะ <laughs> ตัวเดิมเนาะ รอบที่3แล้วนะ ตัวนี้ก็มานะคะ การประสบความสำเร็จ 3ไม้เท้า 7ถ้วย 10ดาบ 10ไม้เท้า 10มากับ10เลยนะ 1เหรียญ King of Wands The Hermit The Moon อุ้ย เดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มนะ ถ้าเราเจอ The Moon นี่เราจะเปิดเพิ่มไม่ต้องห่วง ถ้าจะไม่จบง่ายๆแล้วราศีพิจิก <laughs> เขาเรียกว่าเป็น ทุกขลาภแม่หมอจะสรุปตรงนี้นะ เขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภ ทุกข์แล้วได้ลาภ ถ้าได้ลาภก็จะมีทุกข์ โอเคนะ คุณได้เงินมา คุณก็ต้องจ่ายไปกับ สุขภาพ จ่ายไปกับ ความเจ็บปวด จ่ายไปกับการเงินที่ต้องสูญเสียการเงินก้อนน่ะ เสียไปเสร็จ เหน็ดเหนื่อยกับชีวิตเสร็จ คุณก็จะได้เริ่มสตาร์ทใหม่ ได้เจอโชคลาภใหม่ การงานเริ่มใหม่ เริ่มประสบความสำเร็จใหม่ ก้าวข้ามแต่ละข้าม จิตวิญญาณคุณก็จะสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เขาบอกมาอย่างนี้ เราจะเปิดต่อละ The Moon นะคะ อย่ารู้สึกว่าจองจำตัวเองเลยนะคะ อย่าเศร้า อย่าเหงาหงอยค่ะ เขายังคงบอกว่าเจ้าชะตานี้ยังแบบว่า ติดอยู่กับสิ่งที่มันสูญเสีย มีใครบ้างล่ะไม่ผ่านความสูญเสีย ให้ดูแลญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะคุณ สุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะคะ ให้ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ไพ่เขาบอกมาแบบนี้ คุณอย่าคิดมากนะคะ อย่าเป็นคนคิดมากเดี๋ยวจะเป็นโรคประสาทเอานะ คิดมากแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องทุกข์เก่าๆ คิดไปเพื่ออะไรเอ่ย เมื่อกี้ก็ถ้วยใบเนี้ย นี่ก็ถ้วยใบนี้แหละ ก็อธิบายไปแล้วนะว่าอย่าไปรู้สึกสลดหดหู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วมันผิดพลั้งพลาดไปแล้วอ่ะ คิดมันย้อนมันอยู่นั่นแหละ รู้สึกว่าเสียใจ รู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วฉันไม่น่าเลย ไม่น่าทำแบบนั้นเลย ไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย ไม่น่าเข้าอย่างง้นเลย แต่ว่ามันไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้ไง มันเกิดไปแล้วอะค่ะ คุณก็อย่าไปสนใจมาหันมามองถ้วยสองใบนี้ดีกว่าเนาะ เขารอคุณมองอยู่อะค่ะ แค่หันหลังมาเนี่ยคุณก็เจอสิ่งดีๆละ การมองอยู่ในถ้วยใบเดิมๆ แล้วก็คิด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 ให้เสียสุขภาพ คิดเพื่ออะไร แล้วก็จองจำตัวเองอยู่แต่ในโลกมืดเพื่ออะไรคะ สิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าค่ะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะ นี่ King of Pentacles ไพ่ใบนี้เข้ามาบอกว่าให้ปลดปล่อยตัวคุณเองนะ คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะ คือพอดีแม่หมอเจ็บคอนะ ก็อาจจะ <laughs> พูดแล้วเสียงแหบๆบ้าง จริงๆมันก็แหบอยู่แล้วแหละ ตัวนี้เขาบอกว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองนะคะ คุณจะต้องปลดปล่อยให้ได้ อย่ากักขังตัวเองค่ะ เห็นไหม การเงินคุณออกจะมั่นคงอะ ต่อให้คุณต้องเสียไปอะ แต่เห็นโชคลาภการเงินของคุณไหมคะ ทั้งคิงทั้งควีนขึ้นมาเหรียญน่ะ อสังหาริมทรัพย์อะ การเงินน่ะ กิจการที่รุ่งเรืองอะ ความมั่นคงทางการเงินน่ะ โชคลาภที่จะมีเข้ามา อย่างมากมายเนาะ โชคเข้ามาแบบง่ายๆด้วย อยู่ดีๆเนี่ยเหรียญส่งมาถึงที่เลย เงินมายื่นมาให้คุณถึงที่เลยอะ เห็นไหม แล้วคุณจะมัวเศร้าทำไมอะ ในเมื่อสิ่งดีๆมันรออยู่ข้างหน้าอะ คุณจะขังตัวเองไปเพื่ออะไรอะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาค่ะ จะดูต่อไหมอะ อ่ะ ถึง Empress พอค่ะ ไพ่บอกพอแล้ว มาถึง The Empress The Empress มาดู4ใบสรุปนี้ดีกว่า อันนี้คือเขาบอกว่าให้คุณเนี่ย ปลดปล่อยตัวเองนะคะสองไพ่ใบนี้นะปลดปล่อยตัวเอง อย่ากักขังตัวเอง อะไรที่เสียไปก็ปล่อยให้มันเสียมันเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรม อย่าทำให้ตัวเองเหน็ดเหนื่อยนะคะอย่ารวบทุกสิ่งทุกอย่างว่าคุณจะต้องเป็นคนรับผิดชอบทำเองแบ่งกระจายให้ผู้อื่นบ้างอย่าคิดมากจนเป็นโรคประสาทแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะอาจจะเจ็บป่วยได้นะตรงนี้ อาจจะต้องเสียเงินรักษาเป็นก้อนนะคะแต่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะเขาจะปลอดภัยนะคะ เห็นไหม เงินน่ะ เศรษฐีนีเนี่ยเศรษฐีนีอันนี้ก็เศรษฐีนี อันนี้ก็เศรษฐีมหาเศรษฐี อันนี้ก็โคตรเงินคุณจะเอาอะไรอีกคะ <laughs> ที่รักราศีพิจิกแค่นี้ก็เพียงพอแล้วไหมอ่ะ คุณเสียเงินไปคือการสะเดาะเคราะห์กรรมทุกขลาภอ่ะ เสียไปแต่คุณได้กลับมาเป็น ทวีคูณเลยอ่ะเห็นป่ะ โอ้ชีวิตนี่สุขสบายเลยนะกองเงินกองทองเลยทรัพย์สมบัติก็เยอะแยะ ดังนั้นไพ่สรุปอย่างนี้ก็เพียงพอแล้วค่ะเอาเป็นว่าสรุปแล้วถ้าผู้ใหญ่เจ็บป่วยให้ดูแลผู้ใหญ่ให้ดีๆนะคะ ให้ไปหาหมอนะคะหมอจะมีทางรักษาให้ตัวคุณเองให้ปลดปล่อยอย่ากักขังตัวเองอย่าคิดมากอย่าชอกช้ำในสิ่งที่มันผ่านมาก้าวเดินออกมาค่ะสิ่งใหม่ๆรออยู่เงินที่คุณเสียไปไม่ต้องเสียดายค่ะเขาจะย้อนกลับมาให้คุณอีกมากมายเลยกับสิ่งที่คุณเสียไปคุณเสียไป1เท่าคุณได้กลับมา2เท่า คุณเสียไป2เท่าคุณได้กลับมา4เท่าเขาจะกลับมาให้คุณเนี่ยเป็นทวีคูณเลยนะคะ ราศีพิจิก จบด้วย happy ending นะคะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกการติดตามและการกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ สำหรับราศีพิจิกแม่หมอก็ขอหยุดการทำนายแต่เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณค่ะ